องสาม
สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้องลินนะคะ มื้อนี้นะคะโตเกียวมิวสิกนะคะ เล่นอยู่ที่ตลาดกระดิ่งทองนะคะ มหาชัยนะคะ วันนี้เป็นงานสุดท้ายของหมายถึงว่าพรุ่งนี้จะว่างแล้วก็มะรืนจะว่างนะคะ เสร็จงานวันนี้เขากับขอนแก่นไปถ่ายโปสเตอร์นะคะ EP 12 นะคะ อย่าลืมฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะคะ EP 12 น่ากลัวมากขนลุกเวอร์เลยนะคะ
เตรียมพร้อมหรือยังนี่เตรียมพร้อมหรือยัง
เตรียมพร้อมแล้วค่ะ เหลือแต่ร้องเพลงอย่างเดียวเพราะตอนนี้พร้อมมาก
รอขึ้นแล้วครับ แดนเซอร์
พี่คะ
ครับผม สวัสดีครับทุกคน
ทีมครับผม อีกส่วนกำลังมาครับใกล้ถึงแล้ว
ครับผม
ให้บรรยากาศในเบื้องเอื้อย
สวัสดีค่ะ วันนี้มีไลฟ์สดไหมคะพี่
มีครับกลุ่มปิด
มีกลุ่มปิดใช่ไหมคะ สวัสดีด้วยนะคะ
11 ครับ พี่วิทย์ครับ ช็อปเปอร์
สวัสดีครับ
ไม่ใช่อีกนึงนี่
เข้าห้องน้ำอยู่ค่ะกำลังมา
เข้าห้องน้ำมีบรรยากาศพี่น้อง ข้างหลังนี่เป็นอาคารครับพี่น้อง นักดนตรีก็เตรียมพร้อมแล้วครับผม ร้านเบียร์นะครับ พี่น้อง คนเริ่มเยอะแล้วครับผม โต๊ะกับใกล้เครื่องนะครับพี่น้อง
แล้วก็ออก
เสื้อกับซ้อม มีซ้อมโซ่ไม่เรื่อยๆครับเพลงไม่เรื่อยพี่น้อง น้ำตาลก็
บ่อยใช่เหรอสองคนเหรอ
ซีแกมมานี่ซีแกม ซีแกม มานี่ โอเคครับ พร้อมหรือยังอุ้ยชุดอะไรเนี่ยน่ารักจังหมุนดิ
เขาไม่ใส่เสื้อคอเต่าตัวเก่งแล้วเหรอ
โอ้ย หมุนหมุนหมุนหน่อย
ใส่ทำไม
หมุนบ้างเนี่ย ฟาดแมนมา มันใจแท้เลย อาร์ต มาแล้วผมมาแล้วไปใส่มา
ลอยไปเข้าห้องน้ำมาเรา ไปข้างในคือเดิมไป
ครับบรรยากาศอะไรประมาณนี้เอาฝากแม่ๆหน่อย
อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิด EP 11 ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ประเด็นคือเราต้องซื้อบัตร EP กลุ่ม EP นี้ก่อนแล้วก็อย่าลืมดู อะไรนะ ดูการแต่งตัวน้องซีแกรมวันนี้ด้วยนะครับ ในไลฟ์สด ถ้าซื้อ EP 11 วันนี้ได้ดูอันนี้ไหม ถ้าซื้อเร็วๆจะได้ดู
เพราะว่าเรา กลุ่มวันสุดท้ายแล้วของการ on tour แล้วก็จะเป็น EP 12ต่อไป พร้อมแล้วบ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบายครับ